เรื่อง 5% เนี่ยตอนแรกเนี่ย พี่เอเลนเขาก็ได้นะคะเพราะว่าก้าวจำได้ว่า
ค่ะ
ทางพี่เอเป็นคนตกลงที่จะให้ 5% กับทางพี่เขาซึ่งเราก็ให้ไปแล้วพอมาอยู่วันหนึ่งเหมือนพี่ตัวพี่เอเลนเองเขาเป็นคนมาขอเองว่าเขาไม่เอาแล้ว 5% อะไรอย่างนี้แล้วเขาก็มีเรื่องของโฆษณาเข้ามา ซึ่งตัวโฆษณาเนี่ยคุณแม่ก็เป็นคน ให้น้องไป cast ตามที่พี่เขาให้ไป cast นะฮะพอไป cast มาเสร็จปีแรกก็ไม่มีอะไรก็จบตกลงกันด้วยดีพอปีที่2เหมือนกับว่าคุณแม่เขาก็เอะใจว่าเอ๊ะในสัญญาเนี่ยมันเหมือนจะเป็นระยะเวลาของสัญญาเนี่ยมันจะคือปีครึ่งแต่ว่าทางที่พี่เขามาบอกมันคือปีนึง แม่ก็เลยบอกว่าถ้างั้นขออ่านสัญญาก่อนได้ไหมจะได้แบบละเอียดแต่ทางพี่เขาบอกว่าอุ๊ยจะอ่านก่อนทำไมเดี๋ยวทำไมเรื่องมากอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ก็คือเหมือนมีปัญหากัน
ค่ะ
ทางแม่เขาก็เลยไม่สบายใจถอยออกมาแล้วทีนี้เหมือนกับทางพี่เขาไปฟ้องพี่คนโตของหนู
ค่ะ
ว่าแบบเนี้ยมันเกิดปัญหาอย่างนี้ซึ่งพี่คนโตของหนูก็เป็นคนของก้าวเนี่ยก็เป็นคนบอกเองว่าถ้าอย่างนั้นน่ะก็คือเหมือนกับว่าให้แยกกันทำงานไปแล้วเดี๋ยวพี่คนโตของก้าวเนี่ยจะเป็นคนเอาเงิน
ค่ะ
5% เนี่ยให้เขาเอง แจ้งไว้อย่างนั้นพอมาปีที่3ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็จะไม่เกี่ยวด้วยแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าเขาก็มาบอกแม่ว่างั้นขอเงินก้อนสุดท้าย เท่าไหร่นะแม่
ขอเท่าไหร่คะแม่
400,000
400,000
400,000แต่ว่าทีเนี้ยเหมือนกับว่าแม่เขาก็ให้ไม่ครบแต่สาเหตุที่แม่ให้ไม่ครบเพราะว่าแม่ก็ทราบมาว่าก็โดนทางพี่เขาเอาน้องไปว่าต่างๆนานากับแม่ว่าเรื่องมากอะไรต่างๆคือเหมือนแม่เขาก็ไม่สบายใจที่จะ มานั่งให้เงินอะไรเงี้ยแม่ก็เลยให้ไปครึ่งนึงแต่ทีเนี้ยเขาก็โวยวายไม่ยอมซึ่งทางพี่คนโตเนี่ยพี่คนโตก็บอกไว้ว่าถ้าอย่างนั้นเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายพี่เขาขอแก้ปัญหาด้วยการที่เอาเงินของตัวเองเนี่ยออกไปให้เพิ่มอีกครึ่งหนึ่งให้เต็มเพื่อที่ทำให้พี่คนรองเนี่ยจะได้หยุดการยุ่งกับเราเพราะยังมี message ที่พี่คนรองเขาส่งมาหาแม่อยู่เลยบอกว่าแม่จะให้มาไหมอะไรเงี้ยเหมือนว่าเนี่ยถ้าแม่ไม่ให้ลูกแม่นะก็ภาพลักษณ์ก็ต้องเสียแน่อะไรเงี้ยเขาส่ง message นั้นมา message นั้นก็ยังเก็บไว้อยู่เลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ซึ่งเขาถ้าเขามาบอกว่าเขาไม่ได้เงินแล้วเขาจะทวงเนี่ยก็ว่าคงทวงผิดคน
ค่ะ
เขาต้องไปทวงกับทาง <laughs> พี่คนนั้นมากกว่าเพราะคนนั้นเขาเป็นคนบอกทางแม่กับทางก้าวแล้วก็ทางน้องเองว่าเขาจะให้เงินทุกบาททุกสตางค์โดยที่เอาเงินของตัวเขาเองน่ะจัดการเพราะพี่เขาแบบเนี่ยเขาไม่อยากให้มีปัญหาแล้วเขาจะได้ไม่ต้องมาว่าน้องด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทางคุณแม่กับน้องใหม่มีหลักฐานทั้งเอกสารแล้วก็การให้เงินทุกอย่าง
คือ มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างค่ะ
เก็บไว้หมด
คือถ้ามีก็พร้อมที่จะเอาออกมาโชว์หรือเปล่าคะพี่ก้าว
มันจริงๆไม่ได้อยากทำถึงขั้นนั้นเลยแต่ว่าเอาเป็นว่าเขาก็ต้องรู้แหละค่ะก็คือเขาต้องไปคุยกันเองมากกว่าถ้าเขาบอกเขาไม่ได้เงิน
ค่ะ
พี่ก้าวคะถาม ตัว notice นี่วิ่งค่ะ
ถามถึงเรื่อง notice หน่อยที่
เออ
จะ
ส่งมาจริงไหมเอ่ยยังไง
มันเป็น
ส่งมาจริงแต่ว่าคือส่งมาเนี่ยให้มาที่ทางแม่กับทางน้อง
ค่ะ
ส่งมาทางแม่กับทางน้องแล้วก็เขาก็ให้เราหยุดพูดบอกว่าอย่าห้ามน้องพาดพิง
อ่า
ซึ่งก็ต้องชี้แจงก่อนว่าน้องเนี่ยไม่ได้พาดพิงถึงเขาเลยถ้าคนที่ติดตามข่าวนี้จะไม่มีน้องจะไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรมากมายเลย
ค่ะ
และการที่น้องขึ้น Instagram บอกว่าต่อไปนี้มีงานให้ติดต่อมาทางพี่ก้าว คือก้าวจะเล่าให้ฟังว่าเหตุมันเกิดวันที่2มีนาคม ที่น้อง ที่น้องคุณแม่แล้วก็ก้าวแล้วก็พี่เอ
ค่ะ
ไปตัดสินใจเคลียร์กัน ที่ คริสตัลปาร์คที่ร้านอาหารร้านหนึ่งเราก็คุยกันน้องใหม่ก็บอกว่าน้องใหม่จะขอดูแลตัวเองนะคะส่วนก้าวบอกก้าวอยากออกมาดูน้องด้วยณ moment นั้นเขาก็เป็นคนบอกเองว่าเขายินดียอมปล่อยแล้วเขาก็มาออกให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขาก็ปล่อย
อืม
เราก็โอเคเขาปล่อยเราก็ไม่ก็ขอบคุณแม้ว่ามันจะมีอะไรตามมาอีกก็ตามเยอะแยะเราไม่ใส่ใจเราไม่เคยออกมาโต้ตอบอะไรมากมายเลยเขาจะมาแบบบ่ายเบี่ยงว่าน้องอยากเปิดร้านส้มตำอะไรเราไม่เคยเราก็โอเคเขาพูดอะไรก็พูดไปแต่เราไม่ยุ่งแต่หลังๆเนี้ยมันเกินไปแล้วเขาก็มาเหมือนกับว่าวันนั้นเราเคลียร์กันจบว่าที่เขายอมใช่ไหมวันที่2มีนาวันรู้สึกว่าวันที่4หรือยังไงเนี่ย
ค่ะ
ไม่แน่ใจนะคะวันที่4หรือไงที่น้องขึ้น Instagram บอกว่า ตอนนี้มีงานอะไรติดต่อที่พี่ก้าวเลยนะคะซึ่งมันก็คือจบก็คือเป็นการเคลียร์ไปแล้วว่า
ค่ะ
บอกไปแล้วว่าเนี่ยเราไม่ได้อยู่กับเขาแล้วนะแล้วก็วันที่4เนี่ย ตั้งแต่วันนี้มีงานอะไรมาติดต่อพี่ก้าวได้เลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้องก็บอกไปเรื่องปกติ
ค่ะ
ใช่
ได้รับ notice นี้น้องกับพี่ก้าวกับคุณแม่เครียดไหมครับ
ไม่เครียดเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาส่งมาก็คือให้เราหยุดพูดหยุดอะไรใช่ไหมทีนี้ทางเราก็รู้สึกว่าตอนแรกเนี่ย เราก็ต้องคือตอนแรกเรากะว่าให้เรื่องมันจะจบลงไปด้วยดีเงียบๆเราก็ทำงานของเราก้าวกับน้องก็ทำงานด้วยกันตั้งหน้าตั้งตาทำงานไปแต่ว่าในเมื่อมันเป็นมาอย่างนี้เขายื่นมาเราก็ต้องรักษาสิทธิ์ของเรา
อืม
ด้วยการที่ก้าวก็ได้ปรึกษาทนายเหมือนกันแล้วก็ให้ทางทนายยื่นกลับไปคิดว่าพรุ่งนี้เขาน่าจะได้
อืม
ว่าเราก็ต้องรักษาสิทธิ์ของเราตรงที่ว่าเขามาหาว่าเราพาดพิงเขาเราก็ต้องชี้แจงไปว่าเราไม่ได้พาดพิงเขานะอะไรต่างๆนานาแล้วก็ยื่นข้อเสนอกลับไปที่เขาซึ่งเขาก็ต้องตอบรับกลับมาซึ่งเขาไม่รู้ว่าเขาจะตอบรับผลสุดท้ายยังไงก็เดี๋ยวต้องว่ากันไป
จากการพูดผ่านสื่อมันบานปลายจนถึงแบบไปทางแบบฟ้องร้องอะไรเงี้ย
สัตว์ค่ะ ฟ้องเป็นเรื่องคดีไปแล้วค่ะพี่ก้าวตอนนี้
ดูน่าซีเรียสขึ้นนะพี่
คือเรื่องถ้าจะฟ้องร้องอะไรเดี๋ยวต้องดูตามคือมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนของทางกฎหมายไปอะค่ะซึ่งตอนนี้ให้ทางก้าวทางแม่ทางน้องเนี่ยคงจะไม่พูดอะไรมากแล้วก็ขอให้ทนายเป็นคนจัดการ ว่าที่ผ่านมามันมีเรื่องอะไรบ้างซึ่งบางอย่างเนี้ยเราก็ไม่อยากจะไปสาวออกมาพูดว่า อะไรยังไงเท่าไหร่ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวนี้เป็นการพูดครั้งสุดท้ายต่อไปเขาจะไม่พูดเรื่องอะไรแนวนี้แล้วใช่ไหมครับพี่ด้วย
ไม่แล้วค่ะ
จบ
ถ้ามีอีกทีก็คือแบบเป็นเรื่องใหญ่เลยใช่
ขึ้นศาลเลย
จะไม่มีไก่เกลี่ยนอกรอบอะไรแล้วใช่ไหมคะ
เราคิดว่าเราไกล่เกลี่ยกันไปแล้ววันที่2นั้นที่เราแจ้งไป
ค่ะคุณแม่ค่ะ
แต่หลายคนมองว่ามันยังแบบมันจะกลายเป็นจบไม่สวยหรือเปล่า
ดูจบไม่สวย
มันกลายเป็นอีลุงตุงนางกันไปแล้ว
มันกลายเป็นทะเลาะกันแล้วไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ต้องดูว่าใครเริ่มอะนะเพราะว่าจริงๆแล้วทางเราก็อยู่ของเราทำงานไปปกติแล้วอะ แล้วก็แบบ เขาก็เหมือนกับให้ทนายส่งมาก่อนเราจะให้เราก็ต้องรักษาสิทธิ์ของเราอะทางน้องกับทางแม่ก็ต้องรักษาสิทธิ์ด้วยว่า อยู่ดีเหมือนมีคนมารังแกเราแล้วเราจะไม่แบบว่าออกมาชี้แจงหรอถ้าเราไม่ออกมาชี้แจงคนก็จะคิดว่าแบบ เฮ้ยเราเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าทำไมเราก็ต้องแบบว่ากันด้วยหลักฐานดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะพูดถึงความรู้สึกนิดนึงค่ะสำหรับเรื่องนี้ที่มันดูเหมือนจะจบสวย
คุณแม่ครับ คุณแม่
แต่มันก็ดันเป็นเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย
แม่เสียใจอยู่
แม่
ส่วนตัวแล้วคุณแม่อยากให้เรื่องนี้จบยังไงคะ จบแบบ แบบ แม่ก็ยังรักเขานะก็ยัง มีความรู้สึกที่ดี อยากว่า
คือเรียนตามตรงว่าพี่สองคนเนี้ยยังไงก็ไม่มีทางลืมบุญคุณค่ะ เนาะแม่เนาะ
ใช่
ยิ่งเก้าก็อยู่กับเขามานานเป็นสิบสิบปีอ่ะ15 ปีอ่ะแม่ก็อยู่มา5 ปีอ่ะเนาะยังไงเขาก็คือเป็นคนให้พื้นที่ที่เรายืนอยู่บนวงการอ่ะ
อืม
พูดอะไรถึง